สวัสดีจ้าหญิงหญิง เก็บภาพบรรยากาศที่เราไปทำบุญวันอาทิตย์ที่ไปเลี้ยงเพลอยู่ว่าเอ็นนั่นล่ะหญิงฉันจะเก็บมาฝากพวกเธอ นี่เป็นบรรยากาศภายในงานนะจ๊ะ คนนี้คือครูส้มที่ฝากหิ้วขนมเขียวนั่นแหละหญิง ภายในงานก็จะมีแขกเหรื่อไม่มาก ส่วนมากจะเป็นญาติพี่น้องนะจ๊ะ เพิ่นทำบุญหาแม่เพิ่น แม่เพิ่นจากไปหลายปีแล้ว ก็สิมีผู้เฒ่าแถวบ้านนั่นล่ะ ที่นี่คือว่าเอ็น ภายในงานก็จะผู้คนก็จะไม่เยอะมาก จ้ะ นี่ฉันเองหญิง เธอในขณะที่ฟังพระสวดอยู่หั้น ข้างนอกอากาศก็ครึ้มครึ้ม ฉันยังว่าสิเท ฝนสิเทลงมาก่อนบ่น้อ นี่จ้ะ ปู่คนทางหน้านี่คือเพิ่นเป็นเจ้าภาพในงาน เพิ่นทำบุญหาเมียเพิ่นจ้ะหญิง จ้ะ พอฟังพระสวดเสร็จแล้วก็พากันมาลงมาตักบาตร อ้ายฉันก็ลงมาตักบาตร เป็นงานที่ไม่ใหญ่นะจ๊ะ ทำขึ้นเล็กๆ <laughs> ฉันก็บอกอ้ายว่า อ้ายยิ้มใส่กล้องแน่ ฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> กะตักบาตร แต่ตอนนี้อากาศด้านนอกก็คือแบบขมุกขมัว ท้องฟ้าเป็นน้ำฉ่ำเลยแหละ คนนี้เป็นคุณลุงจ้ะทุกคน คุณลุงนี่เป็นแฟนของคุณครูส้ม ป้าส้มเมื่อกี้นั่นแหละจ้ะ ฉันก็บ่ได้ถ่ายทางหน้ามา ถ่ายแต่ทางหลังป้ามาให้เบิ่ง นี่บักอ้ายฉัน พี่พอส เธอก็พาน้องมาใส่บาตรนำ บรรยากาศภายในงานก็จะประมาณนี้แหละหญิง ฉันก็เก็บฝากมาค่ะ มาฝากเล็กๆน้อยๆ ฉันก็อยากสิถ่ายเยอะอยู่ แต่ว่าฉันก็เกรงใจเขาเจ้า <laughs> เอาบุญมาฝากทุกคนนะจ๊ะ หญิงหญิง จ้า บัดทีนี้ฉันก็ให้อ้ายพอนั่นล่ะถ่ายให้ฉันแน่ ฉันก็เลยไปจับมือน้องเพลงใส่บาตรด้วยกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นจ้ะหญิง เพิ่นบอกคนบ่หลาย เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวหลายหลายแหมเธอว่า ห่อให้ทุกคนจนครบถ้วนหน้า บ่ว่าผู้ใดมางาน ได้ห่อกับข้าวไปเบิดเธอ ก็แนวเฮ็ดกับข้าวหลายกว่าแขกที่มา บ่จักขนมหวาน ขนมหวานนั่นทั้งเอาคนเอามาซอยงาน ทั้งเจ้าภาพสั่งมาเอง หลายล้นเหลือ แบบ กะห่อกลับบ้านกันทุกคนนะ ขนมหม้อแกงเธออร่อยอร่อยเด้ ฉันไปซิมมาแล้วจ้ะ หลังจากตักบาตรเสร็จก็ขึ้นมาฟังพระเทิงเฮือน มาถวายอาหารหวานคาว แบบทั่วไปนี่ล่ะเธอ บรรยากาศแบบทั่วไป เก็บมาฝากจ้า